ขอถวายความนอบน้อมของข้าพเจ้าต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นครูของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวก ขอโอกาสกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ วันนี้จะพูดถึงบุญที่เราได้ทำไว้ดีแล้วอย่างเงี้ย แม้บางครั้งเราไปอยู่ที่ไหนๆอย่างเงี้ย เราปรารถนาหรือไม่ปรารถนา บุญที่เราได้ทำไว้เนี่ย มันจะคอยปกปักแล้วก็คอยเกื้อหนุนเรา ให้อยู่ผาสุกช่วงที่ว่าบุญเรามันยังให้ผลอยู่ แม้บางครั้งเราทำความผิดอะไรอย่างเงี้ย เมื่อความดีบุญเรามันมีมากกว่าบาปอย่างเงี้ย บาปมันก็ยังไม่สามารถที่จะให้ผลได้ บุญนั้นน่ะก็จะคุ้มครองปกปักรักษาเรา เหมือนคนเราในยุคปัจจุบันอย่างเงี้ย บางท่านมีเงินมีทองมาก แล้วเวลาเขาโดนคดีความอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย เมื่อกำลังทรัพย์เขามีมาก บุญเขายังมีมากอย่างเงี้ย เขาก็จะสามารถ รอดคุกรอดตารางอะไรได้ เขาก็จะมีหน่วยงานที่มาช่วยเหลือที่อะไร แต่เมื่อวันหนึ่งบุญวาสนาที่เขามันไม่ได้เติมเข้าไปใหม่อย่างเงี้ย บุญวาสนาเขาเริ่มถอยลงถอยลงอย่างเงี้ย ต่อต่อไปเวลาขาลงเงี้ย บาปมันให้มาให้ผลแทนอย่างเงี้ย แม้เขาจะปรารถนาหรือไม่ปรารถนาจะติดคุก หรือแม้เขาปรารถนาจะหรือไม่ปรารถนาที่จะเจอเรื่องที่เลวร้ายอย่างเงี้ย เขาก็จะต้องเจอกับสิ่งเหล่านั้น ทั้งบุญและทั้งบาปเนี่ยเราจะเป็นเจ้าของของมัน ถ้าหากว่าเรายังเดินทางในสังสารวัฏนี้อยู่ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นี้คือบอกให้เรานี้งดเว้นบาปกรรมทั้งปวง ให้ทำความดีนี้ให้ถึงพร้อม ทำจิตใจนี้ให้ผ่องใส ความอดทนอดกลั้นนั้นจะเป็นเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง เมื่อเรามีบุญบารมีมากๆ ถ้าหากเรามีโอกาสได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วเราไม่ประมาทอย่างเงี้ย เราน้อมมาใส่ตน ถ้าหากว่าเราเป็นโยมอย่างเงี้ย เราก็ทำทานรักษาศีลหมั่นเจริญภาวนา ชีวิตเรามันก็จะไปแต่ในทิศทางที่ดี ดีในทั้งที่ยังมีชีวิตชาติปัจจุบัน เรารู้ชีวิตตามความเป็นจริง แล้วก็ดีในชีวิตถัดไป เพราะว่าเราสร้างเหตุไว้ดี เมื่อเวลาต้นไม้ที่มันล้มอย่างเงี้ย มันเอ็นไปทางไหน มันก็จะล้มไปทางนั้นแหละ ภพภูมิที่เราจะไป มันจะสุขยิ่งกว่ามนุษย์นี่อีก กลับมาเนี่ย บุญที่เราทำไว้ดีเนี่ย มันจะติดตามตัวเรามา นี่ถ้าสำหรับท่านที่ยังอินทรีย์บารมีไม่แก่กล้า เราก็จะท่องเที่ยวอยู่ระหว่างมนุษย์สวรรค์พรหมโลก มนุษย์สวรรค์พรหมโลก เราจะไม่ไปทุคติสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกาย ภพภูมิเหล่านั้นมันมีแต่ทุกข์แสนทุกข์ แต่แม้ภพภูมิของมนุษย์เทวดาพรหมอย่างเงี้ย พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสว่าจะหาความเที่ยงเพียงน้อยนิดก็ไม่มี ในสามสิบเอ็ดภพภูมินี้คือมันมีแต่เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะเปรียบเสมือน อุจจาระอย่างเงี้ยก็คือไม่ว่ามันจะเกิดจากของดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็คือหาความเที่ยงไม่ได้มันคือของเน่าของเสียภพชาติก็เหมือนกัน พระพุทธเจ้าได้ได้มาตรัสรู้ได้สร้างสะสมบารมีสามสิบทัศ แทงเต็มแล้วก็ สามสิบทัศเต็มแล้วก็ได้เห็นแทงตลอดสายในสังสารวัฏนี้ว่าหมู่สัตว์นี้ทำกรรมอะไรมาได้มา ได้มาติดคุกติดตารางทำกรรมอะไรมาเขาได้มาเป็นผู้นำบ้านเมืองทำกรรมอะไรมาได้เป็นพระมหากษัตริย์ทำกรรมอะไรมาได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ สูงสุดของมนุษย์นี่ก็คือพระเจ้าจักรพรรดิ เราล้วนแต่เวียนว่ายตายเกิดเป็นมนุษย์เป็นสวรรค์ เป็นพรหมเป็นสัตว์เดรัจฉานนรกเปรตอสุรกายเราล้วนแต่เป็นมาในทุกสิ่งทุกอย่างหาเบื้องต้นบั้นปลายไม่ได้ เราจำมันไม่ได้พระพุทธองค์ได้ตรัสว่า พอแล้วหรือยังที่เธอทั้งหลายนี้จะเบื่อหน่ายกันได้จะคลายความกำหนัดจะได้ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้อีก พระนิพพานนี้คือมันดับอุปทานขันธ์ห้าดับสิ่งปรุงแต่งดับการเป็นนั่นเป็นนี่ มันจะสุขเย็นสบายก็คือเขาเรียกว่านิพพานนี้สุขจริงหนอคือบรมสุขสุขอย่างยิ่งไม่มีที่ไหนที่จะสุขยิ่งกว่านิพพานอีกแล้วจะเรียกว่าตายก็ไม่ได้จะเรียกว่าเกิดก็ไม่ได้จะเรียกว่าไม่เกิดก็ไม่ได้แต่มันมีอยู่มันดับอุปทานขันธ์ห้าตั้งแต่เรายังมีชีวิตนี้อยู่ถ้าหากว่าเราไม่ประมาทเราได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วเราน้อมมาใส่ตนอย่างเงี้ย เราจะไม่ต้องได้มากลับเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารจะต้องให้บุญรักษาแล้วก็จะต้องให้กรรมนี้มาตามทันมันก็จะต้องเวียนว่ายอยู่อย่างนี้ เราสู้มาเดินทางสายตรงในคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้วเนี่ยเพื่อหาทางออกจากวัฏสงสารเราจะได้ลอยบุญลอยบาปได้เราจะได้ หมดสิ้นบุญแล้วก็หมดสิ้นบาป วันนี้คำสอนที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้วในมรรคมีองค์แปดศีลสมาธิปัญญานี้ ยังมีพระอริยสาวกที่น้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติใส่ตนอย่างซื่อๆตรงไปตรงมา แม้พระอริยสาวกเนี่ยบางท่านก็ไม่ได้รู้มาก่อนว่าท่านจะปฏิบัติให้ถึงมรรคผลนิพพาน แต่เมื่อท่านเห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสารแล้วเนี่ย ท่านได้เข้ามาบวชได้ขอคุณของพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง คุณของพระธรรมเป็นที่พึ่ง คุณของพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง แล้วก็น้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติอย่างซื่อๆตรงไปตรงมาสิ่งไหนพระพุทธเจ้าบอกให้เว้นเราก็เว้น สิ่งไหนพระพุทธเจ้าบอกให้ทำเราก็ทำ สิ่งไหนที่มันย่อหย่อนเราก็จะสำรวมระวังต่อไป เมื่อเราสร้างเหตุถูกอย่างเงี้ยพระนิพพานเนี่ยแม้เราจะปรารถนาหรือไม่ปรารถนาเนี่ยเมื่อเราสร้างเหตุถูกผลมันต้องถูก วันนี้ยังมีพระอริยสาวกน้อมมาปฏิบัติใส่ตนเนี่ยสามารถทำมรรคผลนิพพานให้แจ้งได้ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุด มีมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย คำตัดของพระพุทธเจ้าจะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นสอง คำตัดของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นี้ จะไม่มีคำว่าเป็นสองพระพุทธเจ้าตัดอย่างไรก็จะเป็นอย่างนั้น ให้เราน้อมมาปฏิบัติใส่ตน แต่การที่เราจะเป็นพระอริยเจ้าได้พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าพระโสดาบันเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิเล็กน้อยปัญญาเล็กน้อย พระสกทาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิปานกลางปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์เนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันต้องเพียบพร้อมอย่างนี้มันถึงจะเห็นมรรคผลนิพพานมันถึงจะห้ำหั่นกิเลสตัณหาอวิชชาความหลงได้ ถ้าหากองค์ประกอบมันไม่เพียบพร้อมมันรู้แต่มันละไม่ได้เพราะว่าข้อวัดปฏิบัติมันไม่ถูกใจดวงนี้มันไม่ถอนแล้วมันไม่เห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสาร แล้วมันไม่เบื่อหน่ายแต่ถ้าเรามาเดินในคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันจะเห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสารแล้วมันจะเบื่อหน่ายแล้วมันก็จะถูกคลายกำหนักแล้วมันก็จะถูกถอดถอนแล้วมันก็จะละ ให้เราพิจารณาศีลของเราเรา รักษาศีลอะไร มักน้อย สันโดษ อยู่ง่าย กินง่าย ตามสถานะของตัวเอง อยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า เรามีสัมมาทิฏฐินำหน้า ไม่เบียดเบียนตน ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เรามีความเห็นถูกอย่างเงี้ย แต่ต่อไปเราพิจารณาก่อนแล้วค่อยทำ พิจารณาก่อนแล้วค่อยทำ ระเบียบที่พระองค์ได้วางไว้ ระเบียบวัดมีอย่างไร เราทำตามอย่างซื่อๆ อย่างไม่มีข้อแม้ แล้วในระหว่างวันที่เราเดินอยู่ ยืนอยู่ นั่งอยู่ นอนอยู่ รู้ลมหายใจเข้ายาว รู้ลมหายใจออกยาว สลับกับมาดูแลเสนาอาสนะ เก็บกวาดวัด เช็ดถู อาคารที่มันเก่าที่มันเลอะ เรามีความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน ตัวอยู่ไหนก็ให้ใจอยู่นั่น ตัวอยู่ไหนก็ให้ใจอยู่นั่น แบ่งเวลามาศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าพระไตรปิฎก ทีละเล่ม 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 ตามสติกำลังของตน แล้วก็น้อมมาใส่ตน เราทำอยู่ เราเพียรอยู่ เราไม่ดูในสิ่งที่ไม่ควรดู ไม่ฟังในสิ่งที่ไม่ควรไม่ฟัง ดูเฉพาะสิ่งที่ควรดู ฟังเฉพาะสิ่งที่ควรฟัง แล้วเราน้อมมาใส่ตนเนี่ย เมื่อกำลังศีลสมาธิปัญญามันแก่รอบของแต่ละรอบ แต่ละรอบ แต่ละรอบ มันจะค่อยๆละ ค่อยๆวาง มันจะเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มีความตั้งอยู่เป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา ไม่ว่าจะหยาบก็ดี ปานกลางก็ดี ละเอียดก็ดี ปราณีตก็ดี มันล้วนแต่เกิดแล้วก็ดับ เกิดแล้วก็ดับ ใจมันเข้าไปรู้เห็นตามความเป็นจริง เวลากรรมที่ดีมาให้ผล มันก็ไม่หลงไหล กรรมที่ไม่ดีมาให้ผล มันก็ไม่เศร้าโศกเสียใจ ไม่สุขไม่ทุกข์ เราก็รู้ตามความเป็นจริงว่า เดี๋ยวมันจะผ่านไป เดี๋ยวมันจะผ่านไป เมื่อกำลังอินทรีย์บารมีมันแก่กล้า มันจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นทุกข์ มันไม่สามารถทนอยู่ได้ มันเป็นอนัตตา มันจะค่อยๆวางการเป็นนั่นเป็นนี่ มันจะค่อยๆถูกถอดถอนความหลงการเป็นนั่นเป็นนี่ เดี๋ยวค่อยมันจะค่อยๆสบายจากสุขแล้วก็ทุกข์ แล้วมันจะอิสระ แล้วมันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว เราจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่ เราจะแจ่มแจ้งในอุปาทานขันธ์ห้า เราจะแจ่มแจ้งในอวิชชา เราจะรู้เห็นโลกนี้ตามความเป็นจริง มันจะเห็นดินก็สักแต่ว่าดิน น้ำก็สักแต่ว่าน้ำ ไฟก็สักแต่ว่าไฟ ลมก็สักแต่ว่าลม มันไม่ได้เห็นเป็นสัตว์บุคคลเหล่าเขา มันไม่ได้เห็นเป็นนั่นเป็นนี่ มันสุข มันสบาย มันอิสระจากทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วร่างกายนี้ก็จะเป็นเพียงแต่ร่างกายสุดท้ายสำหรับเรา ถ้าสำหรับท่านที่เห็นโทษเห็นภัยในวัฏฏะสงสาร เราจะลอยบุญลอยบาป ถ้าหากท่านไหนอินทรีย์ยังอ่อน เราต้องงดเว้นบาปกรรมทั้งปวง ทำความดีให้ถึงพร้อม เมื่อกำลังอินทรีย์บารมีแก่กล้า เราได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า เราน้อมมาใส่ตน แล้วเราก็จะสามารถบรรลุมรรคผลได้ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหน พระธรรมไม่ได้ไปไหน พระสงฆ์ไม่ได้ไปไหน คำตรัสของพระพุทธเจ้าจะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น แล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลา วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ